คูโบต้า L4708 นะครับดันดินอยู่ที่เทครับ บริเวณจุดลงดินของ ทีมงานอินตานกันยางครับ ก็ยังอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันเหมือนเดิม คลิปนี้ครับก่อนที่จะ จากลากันไปสำหรับ ช่วงเวลานี้ของทีมงานอินตานกันยางนะครับ เนื้อที่กว่า10 ไร่ครับ นี่ขึ้นชั้น2แล้ว มาแล้วครับ พระเอกของเราครับ ฮีโน่โดมิเนเตอร์ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เป็นเดก้าครับสุดหล่อครับเสียพลมาแล้วครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ คันนี้เป็นคันพ่วงครับ แต่ว่าวันนี้ถอดลูกเอาไว้อู่ ที่อู่อินตานครับ
นั่งรอเธอที่สมีลงมา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้ มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอรอคอยกลับมา พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา
เรียบร้อย เอาฝั่งโน้นครับ ยูเทิร์นกลับมาแล้วครับ ดังลั่นแล้ว คันสุดท้ายนะครับผมล็อกกี้สีขาวครับ มาแล้ว โอ้โหฝุ่นตลบเลยครับ มองไม่เห็นรถแล้วโอ้ ฝุ่นท่วมเลย สายแบกสายแบก สายแบกตัวจริงต้องทีมงานนี้เลย เทดินแล้วครับ มาเป็นคันสุดท้าย เรียบร้อยครับ ไปแล้ว ลมแรงครับ ลมแรงฝุ่นก็เลยแรงไปด้วย ทีมงานพักเที่ยงพอดีครับ คนขับรถไถก็ไปกับเดก้าเสียพลแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมจบกันเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ